มาแล้ว มาแล้วเนี่ย โห มาแล้ว วันนี้ก็จะมาสอนหาผล เป็นผลสีม่วงหรือเปล่า ก็ไม่รู้ จะมาดูกันว่า จะเจอหรือเปล่าผลสีม่วง ตอนนั้นน่ะแบบเจอผลสีม่วงที่เกาะมารินฟอร์ด นั่นก็คือผลเลิฟ เนี่ยผลเลิฟ เป็นพอดีอยากได้ พอดี จริงเลยอะ ทุกคนก็ต้องไป ทุกคนต้องมาตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ ตอนนั้นอะเดินขึ้นบันได แถวๆนี้เลย เนี่ยแถวๆเนี้ย จุดเนี้ย สุดตัวนู้นร้านค้า ตอนนั้นกะจะไปรับเคสบอสตัวนั้นพอดี ก็เลยเป็นเจอผล โอเค ขอไปใส่เดี่ยวกับบอสก่อน เอา บอสถูกฆ่าตายไปแล้ว ใครเม้นมาวะ โอ้ย แล้วมันมีอะไรวะเนี่ย
แน่แน่